อยากรู้ไหมเวชศาสตร์วิวัฒนาการ Evolutionary Medicine คืออะไร ไปดูกัน
เวชศาสตร์วิวัฒนาการหรือ Evolutionary Medicine เวชศาสตร์สาขานี้เป็นการนำทฤษฎีวิวัฒนาการมาประยุกต์ใช้ เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมมนุษย์เราจึงป่วย หรือมีโรคภัยบางอย่าง ไม่ใช่เพียงมองว่าเป็นกลไกทางชีววิทยาอะไรที่ทำให้เกิดโรค แต่เป็นการถามว่าทำไมวิวัฒนาการถึงทำให้ร่างกายเรามีจุดอ่อนเหล่านั้นตั้งแต่แรก
ว้าว ใช่เหรอคะพี่มุก
ใช่แล้วค่ะน้องวินนี่
อุกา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  อุกา เออเออ Evolutionary Mismatch หรือภาวะไม่สมดุลทางวิวัฒนาการ
Evolutionary Mismatch หรือภาวะไม่สมดุลทางวิวัฒนาการ นั่นก็คือเมื่อสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ในปัจจุบันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากสิ่งที่บรรพบุรุษเคยอาศัย และวิวัฒนาการมาจากตัวอย่างง่ายๆ ก็คือบรรพบุรุษของเราอยู่ในสภาพที่อาหารหายาก ต้องเคลื่อนไหวทั้งวัน แต่ในปัจจุบัน เราอยู่ในโลกที่อาหารหาง่าย พลังงานสูง แถมยังเคลื่อนไหวตัวน้อยลง ความไม่สมดุลนี้เองที่กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคอ้วน หรือเบาหวาน
แล้วโรคภาวะไม่สมดุลทางวิวัฒนาการคืออะไรล่ะคะพี่มุก
ถ้าน้องวินนี่อยากรู้ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูแต่ละโรคเลยดีไหม
ดีค่ะ ดีค่ะ
โรคอ้วน โรคอ้วน คือภาวะที่ร่างกายมีการสะสมไขมันที่มากเกินไป จนกลายเป็นอันตรายต่อสุขภาพ มักประเมินจากค่าดัชนีมวลกาย หรือ บี เอ็ม ไอ ซึ่งหากเกิน ยี่สิบห้า ถือว่าเริ่มเป็นโรคอ้วน ในคนเอเชีย สาเหตุหลักมาจากการกินอาหารที่พลังงานสูง ขาดการออกกำลังกาย รวมถึงพันธุกรรมและความผิดปกติของฮอร์โมน โรคอ้วนเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายแรง เช่น เบาหวาน ความดันสูง โรคหัวใจ หลอดเลือดตีบ และมะเร็งอีกบางชนิด การป้องกันและดูแล ทำได้ด้วยการควบคุมอาหาร การเลือกกินให้เหมาะสม ลดของหวานของมัน ออกกำลังกายให้เหมาะสม พักผ่อนให้เพียงพอ และตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อประเมินความเสี่ยง โรคอ้วนจึงไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่าง แต่เป็นโรคเรื้อรังที่ต้องดูแลอย่างจริงจัง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต่อไปเราจะพาทุกคนไปรู้จักโรคแพ้ภูมิตัวเอง โรคภูมิแพ้ตัวเองเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติ ไม่สามารถแยกแยะระหว่างสิ่งแปลกปลอมกับเนื้อเยื่อตัวเองได้ จึงสร้างภูมิคุ้มกันไปทำลายอวัยวะของตัวเอง สาเหตุเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมยีน เอช แอล เอ บางชนิด ฮอร์โมนเพศหญิง และสิ่งกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมหรือการติดเชื้อ โรคกลุ่มนี้แบ่งได้เป็นสองแบบ แบบแรก แบบเฉพาะอวัยวะ เช่น โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง ไทรอยด์อักเสบ และแบบที่สองคือแบบทั่วระบบ เช่น เอส แอล อี ข้ออักเสบรูมาตอยด์ หรือโรคเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอื่นๆ อาการทั่วไปมักมีไข้ต่ำ น้ำหนักลด อาการอ่อนเพลีย และโรคก็จะกำเริบเป็นช่วงๆ การวินิจฉัยอาการคือการตรวจเลือดหาแอนติบอดีจำเพาะ ร่วมกับการตรวจเลือดพื้นฐาน และบางครั้งต้องถ่ายภาพหรือเจาะชิ้นเนื้อ ส่วนขั้นตอนการรักษาก็คือเราจะให้ยากดภูมิคุ้มกัน เช่น สเตียรอยด์หรือยาชีวภาพ ร่วมกับการดูแลเสริมทั้งโภชนาการ การป้องกันการติดเชื้อ และสุขภาพจิต แม้ว่าโรคเหล่านี้ไม่สามารถหายขาดได้ แต่หากรักษาต่อเนื่อง ผู้ป่วยส่วนใหญ่สามารถควบคุมโรคและใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติ และทุกคนสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนอยู่ๆถึงมีโรคขึ้นมา ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยดูแข็งแรงปกติมาก จริงๆแล้วในมุมมองทางเวชศาสตร์นะคะ โรคไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบสุ่ม แต่เป็นผลมาจากหลายปัจจัยที่ซ้อนทับกันจนร่างกายเนี่ยเสียสมดุล ปัจจัยแรกนะคะก็คือพันธุกรรม เราเนี่ยจะมียีนบางตัวที่ทำให้เสี่ยงต่อโรค เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน หรือโรคภูมิแพ้ตัวเอง แต่ยีนเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถทำให้เราเกิดโรคได้ทันที มันแค่เพิ่มโอกาสว่าถ้าเราเจอปัจจัยกระตุ้นที่เหมาะสม โรคก็อาจจะแสดงออกมา ปัจจัยที่สองนะคะก็คือสิ่งแวดล้อม รอบตัวเราเนี่ยมีทั้งอาหารการกิน มลพิษในอากาศ เชื้อโรค หรือแม้กระทั่งสารเคมีในร่างกาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถกระตุ้นทำให้เซลล์เสื่อม หรือทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดพลาด ต่อมาเป็นปัจจัยที่สามคือวิถีชีวิต สิ่งนี้สำคัญมาก เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราเลือกได้ การนอนน้อย การสะสมความเครียด การไม่ออกกำลังกาย และการสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ หรือการกินอาหารที่เป็นของหวาน ของมัน ของเค็มมากเกินไป สิ่งเหล่านี้ล้วนค่อยๆทำให้ระบบร่างกายเราทำงานผิดปกติ และปัจจัยสุดท้ายนั่นก็คืออายุ เมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบซ่อมแซมร่างกายก็จะทำงานช้าลง ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนเดิม เซลล์เสื่อมได้ง่ายขึ้น โรคจึงเริ่มแสดงอาการออกมาในช่วงวัยกลางคน หรือในผู้สูงอายุ สรุปเลยนะคะ โรคไม่ได้เกิดขึ้นทันทีหรือใช้เวลาแค่วันสองวัน แต่มักเป็นผลจากการสะสมของปัจจัยเสี่ยงมานานหลายปี ระหว่างนั้นร่างกายเราพยายามปรับตัวและซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าวันหนึ่งมันรับไม่ไหวแล้ว ความผิดปกติก็จะเริ่มแสดงอาการออกมา ทำให้เป็นโรคค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนพันธุกรรมหรือหยุดเวลาไม่ได้ แต่เรายังเลือกสิ่งสำคัญได้ นั่นก็คือวิถีชีวิตของเราเอง การกินอาหารที่ดี ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ การจัดการความเครียดและดูแลจิตใจให้สงบ ทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยทำให้โรคเนี่ยมาช้าที่สุด และทำให้เราได้ใช้ชีวิตแบบมีคุณภาพได้นานที่สุด
ว้าว วันนี้เราได้รู้เรื่องเวชศาสตร์วิวัฒนาการ Evolutionary Medicine เต็มไปหมดเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่มุกมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยสอนและมาอธิบายในเรื่องนี้ ทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่มุก
ยินดีมากเลยค่ะ เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจร่างกายและโรคได้อย่างถูกต้อง รู้ว่าทำไมเราถึงเป็นโรค เช่น ระบบภูมิคุ้มกันผิดปกติ หรือการสะสมพลังงานที่มากเกินไป ทำให้เราปรับพฤติกรรมได้อย่างเหมาะสม ป้องกันโรค แล้วก็ดูแลตัวเอง ลดความเชื่อผิดๆ และตัดสินใจเรื่องสุขภาพได้อย่างมีเหตุผล ไม่ใช่ฟังหรือเดา แต่เป็นการเข้าใจและเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ต้องขอบคุณสาระดีๆจากเพื่อนพี่อีกสามคนที่ช่วยเรียบเรียงข้อมูล จนทำให้พี่ได้มาเล่าเรื่องให้วินนี่ฟังในวันนี้ นั่นก็คือพี่บอส พี่วี แล้วก็พี่คิม
นี่คือหน้าตาสมาชิกของกลุ่มเราค่ะ คำคมส่งท้ายก่อนจะจากกันไป เวชศาสตร์วิวัฒนาการสอนให้เราเข้าใจว่าโรคไม่ใช่เพียงข้อบกพร่องของร่างกาย แต่คือร่องรอยของการปรับตัวในอดีตกาล ที่ยังคงสะท้อนอยู่ในปัจจุบัน